ภาพแรกมหาพายุลูกนี้ใหญ่มากที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ตอนกลางจะเข้าญี่ปุ่นตรงหางก็แทบจะบรรลัยกันหมดแล้วเพราะแค่หางก็ใหญ่กว่าประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดและหัวของพายุจะถูกกดให้ต่ำลงจากพายุฝนทางตอนบนของจีนในภาพที่สองดังนั้นแทบจะ 90% พายุลูกนี้จะต้องเข้ามณฑลหูเป่ยที่ตั้งเขื่อนสามผาและเติมน้ำในแม่น้ำแยงซีทั้งหมดในอีกไม่กี่วันภาพที่สองจะเห็นว่าพายุฝนจำนวนทั้งหมดในอ่าวเบงกอลในตอนล่างของประเทศคีร์กีสถานรวมไปถึงพายุฝนในตอนล่างของประเทศมองโกเลียได้เดินทางมาบรรจบกันที่บริเวณเหนือแม่น้ำแยงซีกันเรียบร้อยแล้วเป้าหมายก็คือจุดเล็กๆสีฟ้าคือที่ตั้งของเขื่อนยักษ์สามผาส่วนพายุทางตอนกลางและขวามือที่เกิดขึ้นในมณฑลมองโกเลียในและเมืองฮาบินทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนที่กำลังถล่มกรุงปักกิ่งก็ได้เคลื่อนตัวลงมาสมทบกับพายุที่เข้าโจมตีเขื่อนยักษ์ของจีนในขณะที่มณฑลตอนล่างของจีนตามที่วงกลมเอาไว้ก็กำลังเผชิญกับพายุฝนอย่างหนักครบทุกมณฑลที่ไม่อาจที่จะรองรับการระบายน้ำจากเขื่อนยักษ์ได้อีกแถมนครเซี่ยงไฮ้ที่อยู่ปลายน้ำของแม่น้ำแยงซีก็โดนอิทธิพลจากหางพายุฝนเข้าถล่มทั้ง3ลูกภาพที่3คือภาพมหาพายุที่ใหญ่ที่สุดในเขตทะเลจีนใต้ตอนบนที่กำลังเข้าถล่มประเทศรัสเซียที่อยู่ตอนบนของเมืองฮาบินของจีนและจะเคลื่อนตัวเข้า阿拉斯กาจะทำให้เกิดพายุชนิดรุนแรงที่สุดที่จะนำมวลน้ำขนาดใหญ่ที่หนาวเย็นเยือกเข้ามาเติมในมหาสมุทรแปซิฟิกในเขตทะเลจีนใต้ให้มีระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเป็น100 เมตรเพื่อให้น้ำทะเลหนุนท่วมขึ้นมายังนครเซี่ยงไฮ้เพื่อรอตีกลับของมวลแม่น้ำแยงซีที่เขื่อนยักษ์ระบายออกมาจากฝั่งทะเลตะวันออกที่นครเซี่ยงไฮ้ภาพที่4คือภาพหายนะของประเทศเวียดนามลาวตอนล่างและเขมรของเบี้ยมากระดานของฮุนเซนเมื่อพายุขนาดใหญ่จะเคลื่อนตัวเข้ามาในเวลา 14 นาฬิกาของวันนี้ชนิดเข้าถล่มแบบเต็มๆโดยเฉพาะประเทศเขมรจะเจอพายุทั้งสองลูกทั้งจากฝั่งเวียดนามและฝั่งอ่าวไทยที่เชื่อกันว่าลมพายุจะหลุดขาดออกจากกันเป็นสองท่อน ส่วนหนึ่งจะไปประเทศเขมรทั้งหมดพร้อมกับพายุจากเวียดนามชนิดที่ทำให้เขมรจมอยู่ใต้น้ำกันทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ส่วนพายุอีกครึ่งจะเข้าโจมตีภาคใต้ของไทยโดยเฉพาะพิกัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ชนิดเต็มๆที่จะเจอพายุฝนทั้งสองด้านคือทั้งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันเคลื่อนเข้ามาบรรจบกันพอดิบพอดีส่วนประเทศมาเลเซียนี่บอกตรงๆจะโดนหนักๆพอกับเขมรเลยทีเดียวส่วนประเทศไทยจะโดนหนักในภาคอีสานในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นก่อนที่จะทำนายว่ามวลพายุทั้งหมดจะขึ้นทางภาคเหนือในช่วงเวลาสั้นๆเหมือนกันก่อนที่พายุทั้งหมดจะเคลื่อนตัวเข้าประเทศลาวในตอนบนทั้งหมดพิกัดคือเขื่อนชัยบุรีสำหรับกรุงเทพมหานครจะโดนพายุเข้าเต็มๆและตกหนักอยู่นาน3วันก่อนพายุจะเคลื่อนตัวเข้าไปเพื่อเตือนคนทั่วกรุงว่าต้นปีหน้าอาจจะหนักกว่านี้อย่าลืมติดตามคำทำนายต่อไปในมหาศึกพระเจ้ากับสีจิ้นผิงในตอนศึกพายุฝนในฤดูหนาวศึกพระเจ้ากับสีจิ้นผิงภาค2ดูท่าจะสนุกกว่าภาคแรกนอกจากนี้ในภาค2มหาศึกนี้ยังส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆในหลายเมืองทั่วโลกอย่างรุนแรงด้วยอย่าคิดจะไปหาความจริงจากสื่อของจีนในยุคนี้แม้กระทั่งพวกไอโอจีนจำนวนมากเหตุผลก็คือหากพวกเขายอมพูดความจริงกับคนทั่วโลกนั่นย่อมหมายความว่าชีวิตของเขาและครอบครัว ย่อมต้องพบกับความเลวร้ายที่สุดกับอำนาจมืดและป่าเถื่อนของอิทธิพลของผู้นำของเขาคงจะมีแต่อาจารย์เดชานฤนาถเท่านั้นที่บ้าบอคอแตกอยู่คนเดียวที่พยายามเค้นเอาความจริงมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้รับฟังประเด็นคือทำไมต้องไปยุ่งกับประเทศอื่นเขาทำไมไม่เอาเวลาไปพูดถึงประเทศของตนเองก็คงจะตอบว่าประเทศของตนเองมันมีอยู่จริงหรือไม่ในปัจจุบันนี้และผลลัพธ์ต่างๆทั้งดีและร้ายเราไม่เคยมีผู้นำสักคนที่รักแผ่นดินเกิดของตนเองเลยและที่น่ากลัวที่สุดก็คือประชาชนคนไทยเกือบ 100% ทั้งหมดล้วนมีก๊กมีกลุ่มและแตกแยกความคิดไปแบบถาวรแล้วไม่มีใครมีประเทศของตนสักคนมีแต่คนของตนเองเท่านั้นและนั่นย่อมหมายความว่าประเทศชาติที่ก่อตั้งมากว่า200 ปีนั้น ล้วนถูกกลืนกินจากคนกลุ่มเล็กๆแค่เพียงไม่กี่ตระกูลที่บางคนบางพวกก็ไม่ได้มีส่วนในการสร้างประวัติศาสตร์ของแผ่นดินไทยเลยคนพวกนี้ได้เข้ามาวางกลยุทธ์ให้คนในชาติอ่อนแอแตกแยกกันที่มีเป้าหมายใหญ่ก็คือนำสยามให้เป็นหนึ่งในมณฑลของจีนจะเห็นได้ว่าแม้แต่สื่อองค์กรอิสระศาลยุติธรรมธนาคารการเมืองข้าราชการและระบบการศึกษาทั้งหมดก็คือหน่อเนื้อของคนกลุ่มเล็กๆพวกนี้ทั้งสิ้นมีคนถามว่าแล้วสหรัฐอเมริกาล่ะที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆในทั่วโลกไม่เลวร้ายยิ่งกว่าจีนเหรอ ก็เลยย้อนถามว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความเลวร้ายของสหรัฐบ้าง คำตอบมันก็คือมีมากมายจนเล่าไม่หมดงั้นถามแบบแคบๆสั้นๆว่าความเลวร้ายสำหรับอเมริกันกับไทยมีอะไรบ้างคำตอบคือเงียบและขอคิดดูก่อนสุดท้ายก็คือเรื่องของพลังงานที่ไทยเสียเปรียบฝรั่งอเมริกันก็ถามกลับไปว่าบริษัทฝรั่งที่ได้สัมปทานพลังงานในไทยไป เขาจ่ายเงินที่เงื่อนไขแพงครบทุกบาททุกสตางค์และเขาเป็นผู้ลงทุนทั้งหมดเองทั้งทุนสำรวจทุนผลิตและต้องจ่ายเงินให้กับกระทรวงการคลังแบบไม่มีขาดสักสลึงเดียวแต่เงินทั้งหมดกลับถูกจ่ายไปให้ผู้ถือหุ้นในปตท.ที่เต็มไปด้วยพวกเจ๊กลูกหลานเจ๊กบริษัทเจ๊กและลูกหลานที่จากการผสมพันธุ์ระหว่างเจ๊กกับคุณนายระดับสูงและในที่สุดก็ยึดปตท.ไปเป็นสมบัติของพวกตนทั้งหมดนั่นก็คือการปล้นพลังงานของแผ่นดินอย่างเห็นได้ชัดเจนที่สุดหรือไม่ปัจจุบันเชฟรอนอเมริกาไม่ต่อสัญญาสัมปทานพลังงานคำถามต่อมาก็คือปตท.จะเป็นผู้นำเข้าทำการผลิตแทนแต่คำถามคือโลโก้ของปตท.ใช้คำว่าพลังงานไทยแต่เนื้อในแท้พลังงานทั้งหมดคือของลูกเจ๊กและผู้มีอำนาจแค่ไม่กี่คนแต่ปตท.ยังโกหกคนไทยทั้งประเทศว่าปตท.เป็นของคนไทยเพราะเหตุผลเดียวทำไมยังใช้คำว่าเป็นของคนไทยอยู่เพราะการก่อสร้างเพื่อสูบเอาพลังงานของแผ่นดินไปขายจะต้องโกหกเอาเงินภาษีของประชาชนไปก่อสร้างแท่นเจาะและท่อลำเลียงก๊าซกับน้ำมันให้พวกเขาแบบฟรีๆนั่นเองคนที่เคยต่อสู้เรื่องพลังงานมาก่อนเขารู้กันหมดย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีเขาถึงอยากให้มีการร่างกฎหมายสัมปทานขึ้นมาใหม่ และให้ประโยชน์ส่งถึงประชาชนในชาติจริงๆและตอนนั้นเชฟรอนเขาก็จะไม่ค้านแต่พวกถือหุ้นเจ๊กจีนต่างหากที่อกจะแตกตายสุดท้ายก็ได้ภาคประชาชนเข้ามาแทรกและเสือกทะลึ่งอ้างตนว่าเป็นตัวแทนภาคประชาชนเกมก็เลยจบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในที่สุดพลังงานของคนไทยทั้งหมดก็ตกไปเป็นสมบัติของลูกหลานเจ๊กจีนและพวกกลายพันธุ์ทั้งหมดในนามของปตท.ก็แค่นั้นเองมันดูง่ายจะตายและมาดูสงครามของพระเจ้ากับสีจิ้นผิงกันต่อทำไมต้องติดตามเพราะเมื่อประเทศถึงทางตันไม่สามารถนำความชอบธรรมกลับคืนมาให้กับคนในแผ่นดินได้การรีเซ็ตโลกและประเทศกันใหม่จึงเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้มวลมนุษยชาติและแผ่นดินไทยได้หากกรุงเทพมหานครและบริเวณแท่นขุดเจาะน้ำมันเกิดจมอยู่ใต้น้ำหรือมหาพายุที่รุนแรงได้ทำลายแหล่งหาเงินของคนกลุ่มพวกนี้ทิ้งทั้งหมดบนโลกใบนี้นั่นล่ะเราจะได้เห็นการเริ่มต้นชีวิตที่เท่าเทียมกันใหม่ทั้งหมดของคนที่มีชีวิตเหลือรอด